ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่กับผมเท็ดดี้นะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับท้องฟ้าปริศนานะครับ เช่นเดิม ก็คราวที่แล้วเรา ชั้นหก เฮ้ย เกมมันสุดแค่หกชั้นป่าวะ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะมีสักสิบชั้นนะเนี่ย แต่เกมมันเล็กนะ อาจจะแค่หก ไป ไปลุยกันต่อ ก็ขออภัยที่มาช้านิดหน่อยนะครับ ไม่หน่อยเยอะเลยนะฮะ ตอนแรกผม แม่มดฉันเจอเธอแล้ว เจ้าหญิงอย่าเข้ามา ฉันมาช่วยเธอ เร็วช่วยเร็วๆหน่อย อะไรวะนะ มนุษย์ มนุษย์หนีไป มันเข้าไปใกล้ไม่ได้ เราต้องหาทางทำลายคริสตัลนั่น เอ้ย มันตกมาจากไหนเดี๋ยวต้องวิ่งเรื่อยๆแน่เลย เฮ้ย ใครยิงบีมมาใส่ผม อ๋อ ล็อกเป้า อ๋อ มันขว้างมา มีหมดไหม ถ้ามีหมดจะยืนรอเนี่ย มาดิ เฮ้ย มาละ เออ ไปดีกว่า ก็ขออภัยนะที่มาช้า นะครับ โอ้โห เต็มกระบาล ตอนแรกผมนึกว่าจะไม่ได้มาแล้วนะอาทิตย์นี้ มันไม่ว่างครับ ก็พอดีจังหวะมันว่างได้นิดนึงผมก็เอาซะหน่อย แล้วส่วนหนึ่งผมติดเกมด้วยแหละ ผม ไปติด Subnautica Below Zero อยู่นะฮะ ใครที่รู้จักเกมดำน้ำนะ แต่คงอัดลงไม่ได้อะเสียดายครับ มันอย่างที่ผมเคยบอกไปในหลายหลายเกมอะฮะ คอมผมมันไม่แรงฮะ ไว้ถ้ามีตังค์ซื้อคอมใหม่เมื่อไหร่เดี๋ยว จะทำลงนะฮะ แต่ว่าอาจจะไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่นะ หมายถึงว่าถ้าเกิด คนดูอาจจะเห็นผมแบบไม่ได้แบบตื่นเต้นตกใจอะไรเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่า ทั้งสองภาคนะฮะ ทั้งภาคแรกภาคสองผมเล่นมาจน โปร่งละ พรุนนะฮะ คือแบบ เจ้าทะเลอ่ะพูดงั้นเถอะ เอาแบบว่าอันนั้นเรา เรื่องของอนาคตเรายังไม่พูดเรามาโฟกัสตรงนี้ดีกว่านะฮะ น่าจะด่านสุดท้ายจริงๆแล้วแหละ เพราะว่าดูจากบทพูดคือเราเจอแม่มดแล้วนะ แล้วก็ ด่านมาถึงมันตีบอสเลยอ่ะ มันไม่เคยมีอย่างนี้นะ เท่าที่ผมดูอ่ะ เดี๋ยวขอเคลียร์ลูกน้องก่อน ไม่แน่เราจริงๆเราไม่อาจจะไม่ควรเคลียร์ลูกน้องก็ได้ แต่ผมก็ไม่รู้อ่ะ หวดเพื่อน จื้ยไม่โดน เสียดายนะผม เท่าที่ดูแสดงว่าจบแค่หกด่านละ เพราะผมเคยนึกว่ามันน่าจะมีสักสิบด่านนะ ถ้ามีสักสิบ สิบด่าน สิบกว่าด่านเนี่ยจะสนุกนะ แต่เข้าใจฮะ เกมมันเล็กนะ ถ้าเกิด คนที่เล่นก็จะรู้นะฮะ เอ้ย โอ้ย บ้าจริงวิ่งใหม่ กระโดดวืด เรา เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องตี มันยังมีคริสตัลเล็กให้เก็บอยู่ฮะ แสดงว่าผมต้องตีกระดูกอยู่นะ วิ่ง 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 ฮึบ อึบ อึบ อืม สวย ฮึบ นี่ เอ้า พังซะงั้น หมดแล้วใช่ไหม สิบแปดเหรอ ได้แค่นี้ใช่ไหม สุดแล้วเนาะ โอเค มาทางไหนมาทางนู้น เอ้า what ผมไหลเฉยเลย หรือต้องหลอกให้มันยิงคริสตัลเอง ยิงมา โป้ง อ้าว ไม่ใช่ แล้วผมจะทำไงวะเนี่ย โอ้โห เนี่ยมันดันผมออกมานะ นี่ไง จริงด้วย แล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะ ว่าคริสตัลไหนจะพุ่งมา อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวต่อไปอันนี้พุ่งมาฮะ ใช่ไหม ใช่ โอ้โห โง่ตั้งนาน ไม่ทัน
At long last!
ในที่สุดนะโผล่มาแล้ว ทำไมเธอต้องโจมตีฉันด้วย เราต้องตีคริสตัลไม่ใช่ไหม อุ้ย
Human, we won't let you hurt our
เจ้าหมานุษย์ อุ้ย
What? How can this be? The crystals are controlling the witch! There must be a way
นี่ไง คริสตัลมันควบคุมแม่มดอยู่จริงด้วย
Watch me.
Humans. Really humans.
โอ้ย
All this time, this girl's been protecting us.
ฮึบ อ้าวหมด
Now, it's our turn to protect her.
ตีธรรมดาดีกว่าฮะ เออ ทีเดียวก็แตกนี่ว่า ฮึบ โอ้ย โดดไม่ทัน มันเร็วขึ้นนั่นน่ะ ไม่มีเวลาแปลครับ ขออภัยด้วย ไปเลย ทึบหมด เอาซอย หมด กระโดด กระ เร็วไปไหม ไม่เร็ว แล้วไงอ่ะ หมดแล้วนะ เอ้า แล้วผมจะทำไงวะเนี่ย ก็ผมหวดมันหมดแล้วนะ คริสตัลน่ะ ลงลงมาข้างล่างไหม ไม่ใช่เก็บ โอ๊ย แล้วผมจะกระโดดทำไมวะเนี่ย ต้องซอยน้องเหรอ โอ๊ย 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 ต้องตีน้องจริงอ่ะ น้องโดนคุมอยู่ไม่ใช่เหรอ ฮึบ โอ้โห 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 แรงแล้วนั่นน่ะ หมดแล้วก็ซอย นี่ไง ฉันอยากช่วยแม่มดต้องเก็บให้ครบร้อยแน่เลย แพทเทิร์นมันเปลี่ยนไปตามอันนี้ อะไรวะนั่นน่ะ อย่ามาหลอกซะให้ยาก โว้ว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  ยังแก้ได้เลยจะมาช่วย ไม่รู้แปลมั่ว ไม่ได้ดูเลยฮะ ไม่ได้ดูซับเลย อ้าว
Protect the witch! I won't let people be mean to her again!
เออ โอ เดี๋ยวมันแค่สับธรรมดาจริงอะนั่นไงมันไม่สับธรรมดาหรอก
To rely on your strength?
สองแดดมา
Child.
แดดมาแดดมาหลบเออ
If only I defeat you,
เอ้ยไม่โดน
I will prove I have the power to protect her!
รู้ละสบาย มาฉันจะปกป้องฉันจะฉันจะช่วยแม่มดเองไม่ใช่ช่วยแม่มดหรอกช่วยน้องหนูคนนี้ ไม่มีเลือดบอกเลยเฮ้ยใกล้ไปปะวะแย่ละเออหลบหลังบังเกอร์อ๋อสบายสุดๆครับคราวหน้าเอาอีกลงมา รออยู่จ้ะซอยไปก่อนดอกเฮ้ยอุ้ยมันแดชเลยฮะโอ้โหนี่แน่แย่หนึ่งทีแดชมาเอ้าไม่แดชแย่ไปอุ้ยไม่น่าเข้าไปแย่มาเลยโอ้ยมันสองจังหวะเว้ยยืนเทรดเลยนะฟังหน่อยสิ
Human realm, please say something!
กับช่วยกลับเป็นเหมือนเดิมทีอะไรวะนั่นน่ะโอ้ยต้องไปอีกทางอ่าโอเคต้องเมื่อกี้ต้องวิ่งไปอีกทางแน่เลยนี่นี่นี่แต่คริสถ้าคริสตัลควบคุมฉันอีกแล้วก็
If there is no way for humans to dwell heal and become smooth
They will
อ่ะไดล็อกชน
again.
We'll leave her with
อ้าวตีไม่ได้แล้วชนะแล้วเหรอ
Woohoo!
น้อง
She is safe with
อ้าวเธอปลอดภัยแล้วเออชนะแล้วสิเพราะว่าได้อันนี้ครบแล้วร้อยอ่ะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เรื่องเลยมันคุยอะไรกันนะฮะขออภัยที่ไม่ได้แปลเพราะว่ามัวแต่ดูมันตีกันเจ้าหญิงนะฮะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจากคริสตัลนะก็เขาก็ไปเจอแม่มดที่ชั้นบนสุดนะบนสุดแล้วจริงด้วยก็อยากจะช่วยแม่มดนะฮะให้หลุดจากการควบคุมของคริสตัลนะก็พอพลังของคริสตัลอันนี้คือตัดจากที่พอเราชนะแล้วเนาะปราศจากปราศจากพลังคริสตัลก็หอคอยก็เริ่มถล่มลงนะฮะก็เจ้าหญิงก็กระโดดขึ้นบอลลูนมากับแม่มดนะแล้วก็ล่วงลงมานะฮะก็ส่วนบอลลูนล่วงลงมาจากไอ้หอคอยแหละคือบอลลูนมันก็เขาเรียกไงหอคอยมันพังนะเนาะไม่มีพื้นรองรับอ่ะบอลลูนก็ลอยลงมานะฮะแล้วก็เจ้าหญิงเนี่ยก็คว้ามือแม่มดไว้นะแล้วก็นั่นแหละพากลับมานะฮะดูซิจะมีอะไรต่อจบเงี้ยเหรออ้าวจบงี้เลยเดี๋ยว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 สั้นไปไหม จบแล้วนะครับ โอ้โห จบแบบ what โอเค ไม่เป็นไร นี่ไง ตำนานที่ว่ากันว่าหอคอยมีแม่มดอาศัยอยู่นะ เป็นที่เป็นที่หวาดกลัวของผู้คนนะฮะ ก็ อ๋อ นี่มันสรุปในเรื่องใช่ไหม ใช่ ก็แม่มดนะฮะ ก็โจมตีผู้คนด้วยคริสตัลนะ แล้วก็ ไอ ยึดหอคอยลอยฟ้าแห่งนี้ไปเป็นของตัวเองนะ อืม เดี๋ยวนะผมนะ อ่า ใช่ ก็แม่มดเกิดมานะฮะ ก็มีคริสตัล คือนี่มันที่มันแปลให้เราทั้งหมดนะนะ ก็คือแม่มดเกิดมามีคริสตัลติดอยู่ที่อก เป็นหนึ่งเดียวคริสตัลนะฮะ ก็เลยโดนคนหาว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นแม่มดที่ใช้คริสตัลเนี่ยทำร้ายคนนะฮะ คนก็รังเกียจขับไล่นะ อันนี้ผมแปลคร่าวๆอันมันผ่านนะ อันนี้ผมรวมกับที่ผมจำจำได้ที่แปลมาตอนนู้นนะฮะ แล้วก็ อันนี้ก็แม่มดก็หนีออกมาคนเดียวนะฮะ อ๋อ คริสตัลที่พูดถึงก็คือก้อนที่เราตีเมื่อกี้นี่ว่า ก็มาหลบอยู่คนเดียวนะฮะ กับคริสตัลนะ ก็เป็นเพื่อนกัน แล้วก็ คริสตัลเนี่ยกลัวโดนคนขุดไปอีกนะฮะ ก็เลย เริ่มยอมรับเป็นเพื่อนอ่ะ คล้ายๆแบบว่ามีศัตรูเป็นมนุษย์เหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีคนอยู่มาวันหนึ่งมีคนบุกเข้ามานะฮะ หาแม่มดนะ แล้วก็หาว่าแม่มดเนี่ยเป็นคนที่ทำร้าย สั่งให้คริสตัลทำร้ายนะฮะ พวกคนทั้งหลาย นะ ก็คริสตัลเนี่ยก็ทำให้คนที่มาขุดคริสขุดแร่ชาวเหมืองทั้งหลายเนี่ยกลายเป็นปีศาจเนาะ กลายเป็นกระดูก อย่างที่เราเห็นกันนะฮะ ก็แม่มดพยายามจะห้ามแล้วนะ แต่ว่าคริสตัลเนี่ยก็ไม่ฟังนะครับ ก็ อ่าเขาเรียกไง เลือกที่จะทำร้ายคนต่อไปนะ ก็ทำให้เมืองวุ่นวายนะ แล้วก็แม่มดไอ้แม่มด เจ้าหญิงสิ เจ้าหญิงนะฮะ สุดท้ายแล้วก็มาช่วยเด็กผู้หญิงคนนี้ได้สำเร็จนะฮะ ปลดตัวตนออกมาจาก แม่มดนะ แล้วก็ พอหอคอยขาดพลังก็ถล่มลงนะครับ ทั้งสองคนก็กลับลงมาบนพื้นโลกได้อย่างปลอดภัยด้วยบอลลูนของเจ้าหญิงนั่นเองนะครับ อ่า ทั้งคู่ก็มาดูหอคอยถล่มนะ แล้วก็ เจ้าหญิงก็กลับไปที่เมืองของตัวเองนะฮะ ก็เขียนเรื่องราวที่ผจญภัยมานะ อืม แม่มดกลับไปกับเจ้าหญิงนะ แล้วก็กลับไปอยู่ที่เมืองเดียวกันนั่นแหละ อืม ก็ยังคงมีคริสตัลอยู่นะ แล้วก็ เจ้าหญิงกับแม่มดก็เป็นเพื่อนกันตลอดไปนะ ประมาณนั้นจบแบบ Happy Ending นะครับ เฮ้ย ทำไมมันมืด ฮัลโหล อ่า จบจริงด้วย หกด่านนะครับ อืม เสียดายแฮะ สั้นไปหน่อย ผมอยากให้มันมีสักสิบกว่าด่านนะฮะ ครับ ก็จบไปแล้วสำหรับ อ่า Forward to the Sky นะฮะ จบแบบผมก็ เออ มันจบแล้วเหรอ อย่างว่านะฮะ เกมมันเกมเหมือนเกมราคาถูกอ่ะ เขาเรียกไงอ่ะ ไม่อยากเรียกทุนต่ำอ่ะ ผมว่าเอาจริงๆผมว่าทำดีนะ แล้วก็ เขาเรียกไง ความสนุกมันไม่ได้แย่ฮะ puzzle ไม่ได้ยากเกินจนแบบชวนปวดหัวนะ เหมือนกับไว้เล่นผ่อนคลายเล่นๆนะฮะ ตัวเกมก็ไม่ได้ยากเกินไป กราฟิกก็น่ารักดีนะฮะ สบายทุกอย่างอ่ะ มันเป็นเกมแนว casual จัดๆเลยฮะ แบบเน้นเน้นผ่อนคลายนะฮะ ก็ไม่ไม่ได้มีอะไรยากนะฮะ ก็ อืม สำหรับผมเกมนี้นะ ผมถือว่าผมชอบนะ เสียเสียดายอย่างเดียวฮะ ตรงมันสั้นไปนิดนึงนะฮะ คือเล่นเกมนี้มันความตึงเครียดไม่ค่อยมีนะฮะ ไว้ชิลๆจริงๆนะครับ เอาละ งั้นในเมื่อเกมนี้จบแล้วนะฮะ ผมก็ขอพับโปรเจกต์ไว้เท่านี้นะครับ สำหรับเกมนี้นะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรหวือหวาแบบพวกความลับอะไรแล้วใช่ไหม มันจะไม่มีแล้วนะ อันนี้ก็เป็น control ใช่ มีแค่นี้บังคับง่ายมาก อันนี้ก็เป็น Data ที่เราเก็บทั้งหมดนะฮะ ผมปลดทุกครบทุกอันเลยนะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ หมดแล้วนะสำหรับเกมนี้ซีคง Secret ก็ไม่น่ามีแล้วนะ ก็ถ้ามีเดี๋ยวจะมาเพิ่มให้ละกันนะครับ ก็ ขอพักไว้เท่านี้ก่อนสำหรับเกมนี้นะฮะ คงไม่มีอะไรต่อแล้วนะ ก็ไว้พบใหม่คลิปหน้านะฮะ ซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าผมจะเล่นเกมอะไร เอ้ยยะ ผมยังไม่แน่ใจนะว่าผมจะเล่นเกมอะไรนะ ต้องขอดูก่อนนะครับ ไม่แน่ว่า อาจจะมีเวียนกลับไปจิบเกมเก่าๆต่อนะฮะ ก็ไว้ลุ้นๆกันนะฮะ อันนี้ผมยังบอกไม่ได้ว่าผมจะเล่นเกมอะไร เพราะไม่ได้เตรียมตัวคิดไว้ก่อน ไม่ได้ว่าเกมนี้จะจบเร็วขนาดนี้นะฮะ ก็ไปพบใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ผมนะครับ เท็ดดี้ แล้วก็เจ้าหญิงแม่มด อ่า แห่งหอคอยลอยฟ้านะครับ อ่า ท้องฟ้าปริศนา Forward to the Sky นะฮะ ก็ขอลาไปก่อน นะครับ ขอบคุณที่ติดตามด้วย อ่า อย่าลืม อย่าลืม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ก็ ชอบไม่ชอบยังไงก็ ตามนั้นนะฮะ เพราะผมก็ไม่ได้กะจะให้มีคนชอบเกมนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า พูดถึงมันเป็นเกมที่แบบ underrated อ่ะ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มันเหมือนกับว่า ไม่ค่อยมีคนพูดถึงเลยนะฮะ เกมที่แบบค่อนข้างจะเงียบนะ แต่ผมก็โอเคสำหรับเกมนี้นะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ก็ไปพบกันใหม่นะ ไปละ สวัสดีครับ